ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้อารมณ์ของท่านจะค่อนข้างจริงจังและมุ่งมั่นเป็นพิเศษ ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านสถิตในราศีมังกร ทำให้ท่านรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับ และมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัว ท่านอาจรู้สึกอ่อนไหวภายใน แต่จะแสดงออกด้วยท่าทีที่สุขุมและควบคุมอารมณ์ได้ดี การได้รับมุมตรีโกณจากดาวศุกร์ทำให้ท่านได้รับความช่วยเหลือ หรือการสนับสนุนที่ดีจากเพื่อนร่วมงานเพศหญิง ผู้ใหญ่ หรือคนรัก ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้น การงาน มีสมาธิในการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสูงเป็นพิเศษ ท่านจะสามารถจัดการงานเอกสาร บัญชี การวางแผนที่ซับซ้อน หรือการทำงานที่ต้องใช้ความอดทนรอคอยได้ดีเยี่ยม เป็นวันที่ผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถ ความรับผิดชอบและความตั้งใจจริงของท่าน ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือการได้รับคำชมเชยที่สร้างกำลังใจ การเงิน มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจากความสัมพันธ์ที่ดี อาจมีคนนำลาภมาให้ ได้รับของขวัญของฝากที่มีมูลค่า หรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากครอบครัวหรือคนรัก การเจรจาเรื่องผลประโยชน์หรือการลงทุนที่เกี่ยวกับของสวยงาม แฟชั่น ศิลปะหรืออสังหาริมทรัพย์จะให้ผลดีเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รับเงินปันผลหรือกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้า ความรัก คนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนที่มีอายุมากกว่า มีบุคลิกสุขุม อบอุ่น และมีความเป็นผู้ใหญ่สูง ท่านอาจรู้สึกสบายใจที่จะเปิดใจพูดคุยกับคนที่ให้ความรู้สึกมั่นคง และเป็นที่พึ่งทางใจได้ ความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นในวันนี้ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คนมีคู่ คนรักจะแสดงบทบาทเป็นผู้สนับสนุนและที่ปรึกษาที่ดีในเรื่องต่างๆ ท่านสามารถปรึกษาปัญหาหนักใจกับเขาหรือเธอได้ และจะได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กลับมา ท่านจะรู้สึกได้ถึงความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ความเข้าใจ และความมั่นคง เป็นวันที่เหมาะจะแสดงความขอบคุณต่อกันและกัน สุขภาพ ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหารหรือลำไส้ ที่อาจเกิดจากความเครียด และความวิตกกังวลที่เก็บไว้ภายใน และอาจมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหลังและไหล่ ควรรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและตรงเวลา รวมถึงหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อฟื้นฟูร่างกาย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความรู้สึกอ่อนไหว ซึ่งเป็นธรรมชาติของท่านอาจถูกซ่อนไว้ภายใต้ท่าทีที่จริงจังและเข้มแข็ง ระวังการเก็บความรู้สึกกดดันหรือความน้อยใจไว้คนเดียว จนส่งผลเสียต่อจิตใจในระยะยาว ท่านอาจรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนอยู่รอบกาย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน เมื่อพบปัญหา นอกจากจะใช้เหตุผลและข้อมูลในการตัดสินใจแล้ว ลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่ท่านไว้ใจหรือเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์ เพื่อขอคำแนะนำและมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งจะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ความรัก อย่าลืมแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อคนรักที่คอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอ คำพูดดีๆ หรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างพลังใจที่ยิ่งใหญ่ได้ สุขภาพ ลองทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจก่อนนอน เช่น ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ เขียนบันทึกระบายความรู้สึก หรือทำสมาธิสัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อช่วยให้จิตใจสงบและนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น